ปีละหน อั้มพัชราภา หอมฟอดใหญ่ หลังถูกไฮโซพก อ้อนหนักมาก ถึงแม้จะลงรูปหรือคลิปที่เติมความหวานให้แก่กันและกันบ้าง สำหรับคู่รักซุปตารุ่นใหญ่ อั้มพัชราภาไชยเชื้อ กับไฮโซหนุ่มพกประธานวงศ์ แต่ก็ไม่มีครั้งไหนที่ทำเอาแฟนๆ จะฟินจิกหมอนได้เท่าครั้งนี้เลยจริงๆโดยล่าสุดไฮโซพกได้เผยมุมสวีทที่อ้อนแฟนสาวหนักมาก ด้วยการอยากให้อีกฝ่ายหอมแก้มให้ชื่นใจในวันวาเลนไทน์นี้ โดยทางด้านอั้มพัชราภาก็เลยจัดให้ฟอดใหญ่ด้วยการหอมแก้มออกสื่อ ซึ่งทำเอาไฮโซพกเองถึงกับเอ่ยปากบอกเองเลยว่าปีละหน หวานจนน้ำตาลยังต้องขอสยบขนาดนี้ หลายคนลุ้นว่าอยากจะเห็นคู่ของอั้มและไฮโซพกมีข่าวดีเร็วๆเหลือเกิน เพราะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ลงตัวและน่ารักสุดๆไปเลย
อะไรแล้วมันเหม็นไม่ใช่หอม หอมหน่อยหอมหน่อย อืมปีละหนเนาะ หืม ว่าซื้อเขามาซื้อมาให้พกเหรอ
ใช่
แล้วคืออะไรอ่ะสั่งให้แล้วให้พกฝากพกไปเอา
เดี๋ยวมันไม่ทันวันนี้คนเขาสั่งดอกไม้กันเยอะ
เออ งงมากเลยอ่ะแอบสั่งให้
ในเมื่อ ในเมื่อร้านเดียวกันแล้วก็เอามารับมาเลยทีเดียวสิ
ตอนพกไปรับเขาบอกว่าอ๋อคุณอ้ำฝากคุณอ้ำฝากอีกช่อได้ไหมคะให้เอาไปด้วยงงอะของใคร
น่ารักไหมคะ
ได้ค่ะน่ารักค่ะ
ส่วนของเขาเป็นอันนี้
อืม
โอ้ยหนักมากเลย
อ๋อ โอเค
ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะฝากจ่ายด้วยได้ปะ
ได้ สรุปนี้พกซื้อให้ตัวเองฮะ
กลัวพวกไม่มีดอกไม้อ่ะ
โอโอเคโอเค
นี่ครับ
ค่ะ
ให้อ้วนนะ
โอเคโอเค
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ